สวัสดีจ้า เอาลูกน้อยนอนจ้า ลูกสี่ขา นอนสบายเลยจ้า ขึ้นจากเล่นน้ำกับมานอนจ้าคุณน่ะ เล่นน้ำเสร็จละ นอนเด้อย้อยเด้อ เยิ้มก็มาจ้า เต็มเปเลย นอน นอนจักตื่นก่อนจากเมือเนาะ กวยก็บ่ไป ไม่รู้เกิดจากอะไร กวยเปบ่ไปเลยจ้า นอนโกนล่ะ กวยบ่ไปเลยเป เกินไปละ ตื่นแล้วย้อย เดี๋ยวอยากนอนได้นี่ อ่ะนอนเด้อย้อยอ่ะนอนจ้านอน อืออือ อืออือ อ่ะนอน เต็มเปเลย นอนได้โอ้ย้อยแดดปาน